เอาละฮะสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้คุณกำลังอยู่กับ mixzen Channel วันนี้เรากลับมากันอีกครั้งกับเกม Planet of Lana ใน part ที่ 5 นะครับผม โอเคครับ เราข้ามมายังอีกเกาะหนึ่งแล้ว คาดว่าน่าจะเป็นเกาะที่เราเห็นในตอนแรกๆละมั้งครับ ที่เกิดปัญหาขึ้น ที่มีเครื่องจักรอยู่ เอาเป็นว่าเป้าหมายของเรายังไงก็คงเป็นตามหาพี่สาวใช่ไหม ไปกันครับโว้ โอ้ มันใหญ่จนถึงขั้นที่เกมแหลกเลยเหรอ โครงกระดูกฮะยังตะโกนหาพี่อยู่ครับ พี่ชื่ออีโล เราชื่อลานา ส่วนเจ้าแมวตัวนี้ชื่อมุยนะครับ โอเคครับ ไปกัน เป็นสุสานปลาวาฬเหรอครับ ถ้าตามที่ผมเคย อ่านมานะ เห็นบอกว่าปลาวาฬเขาอะถ้าเขาตายใช่ไหม เขาจะไปตายรวมกลุ่มกันที่เดิมครับ ซึ่งตรงนี้อาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้นะครับ
Mamaki.
นี่คือ อ๋อ เจ้าหมูมันไม่ยอมไปเหยียบไอ้ตรงนั้นครับ อ่ะฮะ เราก็ควบคุมเขา โอเค ก็คือให้น้องมุยไปล่อ แล้วก็ให้ควบคุมไปเหยียบตรงนู้น คราวนี้ลานาก็จะไปได้ครับ โอเคครับปะ เดี๋ยวทำไมกระโดดไม่ถึง ฮึบ โอเค โอ้ แต่ผมลืมไปอย่างหนึ่ง ว่าตัวของหมูป่านั้นอาจจะมาไล่เจ้าน้องมุยได้
Olai mui.
มาทันไหมเนี่ย ทันใช่ไหม อ๋อ เขายังมึนๆก่อนครับ หมูป่าเขาจะมึนๆอยู่แป๊บนึง ก่อนที่เขาจะค่อยฟื้นสติ
Mamaki.
โอเค แปลว่านั่นก็เป็นเวลาให้มุยมาได้ ไปกัน
Olai mui.
ไปต่อกันครับ โอ้ มีความแหลกโหลดฉากอีกแล้ว โอ้
Ilo!
ยังเป็นตัวไอ้เครื่องจักรจับอยู่ครับ ไอ้ตัวกรงขัง เครื่องจักรกรงขังแล้วกัน เรียกอย่างนี้ ฮึบ โอเค ข้ามมาได้ครับ ตรงนี้น่าจะเป็นอีกหมู่บ้านหนึ่งมั้งครับ ที่โดนบุก
Mamaki.
มากันครับ
Olai.
โอ้ มีที่ให้ซ่อน หมายความว่า มีมันอยู่ ผมต้องหาจังหวะ โอเค อย่างนี้ไม่พร้อมครับยังไม่พร้อมยังไม่พร้อม ไม่น่าทันครับไม่น่าทัน รอสักแป๊บหนึ่งครับ ขอแบบเป๊ะๆ ไปเลยตอนนี้แหละ เราก็ต้องโดดข้ามเลยครับ ฮึบ โอเคได้แล้วครับ ยังมีอีกครับที่ซ่อน ฮะ อุ้ย พี่เขายิงไอ้ตัวหนวดนั่นเลยครับ แต่มันเป็นอะไรครับมันเหมือนแบบพืชที่เอาไว้เหยียบแต่ว่ามันใหญ่กว่านะ แล้วคือเขาโจมตีทุกสิ่งมีชีวิตเลยครับ ผมระแวงจังเลยตัวเนี้ย ไอตัวพุ่มเนี้ยผมระแวงนะจริงๆแล้ว กลัวมันจะสามารถขึ้นมากินเราได้ อ๋อมันทำให้เดินช้า โอเค เยย มันยังส่งสัญญาณกลับไปที่ยานแม่มั้งครับ ไปกันครับ โอเค มาถึงตรงจุดนี้ครับ
Pamaki.
มุยไปเอานั้นให้หน่อย
Kialo mui.
ฮึบหยิบโอเค ถ้าผมไปทางขวาเลยมันก็น่าจะไปได้แหละแต่ว่า มันจะติดไอ้ตัวนี้เนี่ย ไอ้หมึกดำเนี่ย ไอ้พื้นหมึกดำเนี่ย อาจจะต้อง เบี่ยงไปขวาหน่อยครับ โอเค อ๋อนี่ไง เนี่ยจะเป็นเครื่องควบคุมครับ ถูกซ่อนไว้นี่นี่เอง โอเค ควบคุมเรียบร้อย เครื่องนั้นน่าจะเป็นของเราครับ เรียบร้อยครับเป็นของเราแล้ว คราวนี้เราก็ต้องมาหาครับว่าไอ้สวิตช์ของ ตัวแท่นหญ้าตรงเนี้ยอยู่ไหน อ๋ออยู่นี่นี่เองครับ แต่ว่าโอ้มีนี้ด้วย มีเขาเรียกอะไรนะ แผ่นหินจารึก <laughs> จารึกโบราณ โอเคครับ น่าจะเรียบร้อยครับ แต่ว่าจริงๆแล้วเราสามารถผ่านไปได้เลยนะ ใช่ไหมเราสามารถผ่านไปได้เลยโดยการที่ว่าปีนนี้แล้วก็ข้ามไปทางขวาได้เลย แต่ว่านั่นแหละครับ โอ้ อ๋อไอ้ดอกไม้บ้านนี่มันกินคนด้วยคุณ ผมเพิ่งรู้เนี่ย โอเคสภาพแบบไม่โดนก่อนไม่รู้เลยนะ แล้วผมจะให้มันจัดการนั้นให้ยังไงครับอ๋อ สรุปคือไอ้หมึกดำนี่คือบึงของไอ้ดอกไม้กินคนครับ เออ เรียบร้อยครับ โอเคครับมาจัดการเคลียร์พวกตัวดอกไม้เรียบร้อยแล้วครับ แม่นึกว่าจะไม่มีอะไรนะครับไอ้หนวดๆนั้นน่ะสรุปคือมันก็เป็นดอกไม้กินคนนั่นน่ะไหนมาดูที่ศิลานี้กันครับ ดูที่อะไรนะจารึกโบราณ ชิ้นที่เท่าไหร่แล้วเนี่ยแม่งข้ามมากี่อันนี่ยังไม่รู้เลยเนี่ย <laughs> อันที่9นี่คืออันที่9เหรอ มันได้เรียงกันไหมอ่ะ โอเคครับเดี๋ยว เรากลับกัน แม่ศิลาจารึกแผ่นที่9มันนับ9/10เราเพิ่งได้2กับ9และอันที่เหลือมันไปอยู่ไหนวะน่ะ ฮึบโอเค โอ้โห2เหนียวหนึบ มุยสอนวิธีข้ามให้หน่อยสิมันเหนียวเหลือเกินเนี่ย โอ้โอผมว่าเดี๋ยวนะ ฮึบ ต้องมีที่หลบอีกรอบแล้วฮะ เอ๊ะหรือว่าไม่หลบ อ๋อเป็นแค่พุ่มเฉยๆนี่ก็ตกใจไปก่อนเลยนึกว่าจะมีอะไรมาให้นี่อีก อุ้ย ฟอสซิล โว้มีฟอสซิลตรงกำแพงด้วยครับ เดี๋ยวนะผมจะต้องถ้าจับตรงนี้ มุยน่าจะข้ามยากครับ ผมอาจจะต้องหาขอนไม้มาช่วยมุยครับ ถ้า ทางขวานี้ไปต่อหรือเปล่า มันก็เป็นทางไปต่อจริงๆแหละ อ๋อ แต่เชือกมันอยู่ด้านล่างครับมันเหมือนเป็น อึ๊บ โอเคลงน้ำไม่เป็นอะไร เฮ้ยกำลังเกร็งอยู่เลยเมื่อกี้เนี่ยฮะมันมีไม้กับเชือกที่ติดกันไว้อยู่ อ๋อไม้มันทับเชือกอยู่ อุ้ย mechanic ของทับกัน ไม้ทับเชือกอยู่เราก็เลยเปิดประตูจากฝั่งนี้ไม่ได้ มุย
Tamaki.
ลงมา โอเคเก่งมาก โอเค ไปกันครับ
Ima. Olai.
โอ้โหยังไปไม่ได้ เอาละมุย
Pamaki.
อยู่เป็นแมวนั่งแท่นอย่างนั้นไปก่อนนะลูก เดี๋ยวป้าลากไปก่อน ไกลอยู่ ทางขวาผมเห็นบนขวาครับของจอเป็นควันครับควันไฟ ใช่ไหมมันคือสัญลักษณ์ควันไฟใช่ไหมน่ะ
Pamaki mui.
รูปแบบของควันไฟ แปลว่าทางขวานี้ก็น่าจะหมู่บ้านครับ
Kielo.
ปะไปกันมุย
Olai mui.
นี่ไงควันไฟจริงด้วยครับ โอ้มีคนโดนจับอยู่ครับ หลายคนเลยด้านหลังนั้นก็มีอีก โอ้โอ้โอ้มีพวกนี้ ต้องเข้าไปที่ซ่อนก่อน ปึ๊บ มุดผ่านต้นไม้ไปครับต้นหญ้าไป โอ้โหเวลาจำกัด ชิบหาย
Pamaki. Olai.
มานี่ก่อนมุย อ๋อ เอาเรื่องได้เรื่องโอเคมีหมู โอ้ยช้าเหลือเกินลูก เข้าไปในพุ่ม โอเค คราวนี้หมูก็สลบไปเรียบร้อย
Ima mui.
มุยเหยียบตรงนี้หน่อย งั้นมุยมาเหยียบตรงนี้ เราก็จะได้2แท่นแล้วครับ โอเค ขอโทษทีนะเจ้าหมูบ้าเอ้ยแต่ถ้าไม่ทำมันก็โจมตีเรา หมูก็โจมตีเราแล้วไอ้ตัวยานนั้นก็โจมตีเราอีกทีหนึ่ง โอเค ได้เวลาไฮแจ็คเครื่องแล้วครับ ยึดการควบคุม แกโดนฉันแล้ว โอ้ชนหมูชนหมูชนหมู ปึ๊บ โอเคครับ ถ้าอย่างนั้น
Olai mui.
มุยจะต้องตามผมมาครับ แล้วก็มุยอาจจะต้องไปเหยียบตรงแท่นที่ยานนั้นแทนครับ ส่วนยานนั้นอ่ะอาจจะต้องเอาไปเหยียบด้านล่างครับ เฮ้ยเดี๋ยวนะ
Pamaki.
ผมให้มุย นั่งยานได้ด้วยเหรอ เอ้ย
Pamaki.
เจ๋ง ส่งมุยนั่งยานไป โอเค ส่วนอันนี้ก็ มาจอดตรงนี้ครับ เรียบร้อยครับ น่าจะได้แล้ว ไปกันเถอะมุย แต่ต้องค่อยๆไปนะฮึบโอ้ยนึกว่าจะไม่ถึง มุย
Kielo.
บังคับไอ้ตัวนี้ทีที่มันขวางทางเหลือเกินในตัวนี้ โอเคครับ เกมนี้มุดถ้ำบ่อยมาก ได้ยินเสียงอะไรแปลกๆ เหมือนเสียงกรนครับ อ๋อตัวดูดน้ำ ด้วยว่าร่างกายมันอยู่ข้างนอก มันก็เลยไม่ถูกดีเทคเหรอ เอ้า มันกลัวเราแฮะ ลืมไปว่ามันกลัวเรา โอเค สูบน้ำออก เอ้ย ยานนี้แม่งฉลาด แม่งไม่ยอมจมน้ำด้วย กะว่าจะดึงน้ำขึ้นให้มันโดนซะหน่อย ถ้ามันขวางทางนี้อยู่ โอเคครับ ทางขวาก็มีเหรอ โอเค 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 ไปก่อน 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 ไอตัวนั้นก็ร้องไม่หยุดเลย ตัวดูดน้ำเนี่ย แต่มันร้องจากตรงท้องมันอะนะ ตรงกระเพาะมันครับ รอครับ รอแป๊บหนึ่ง โอเค ระดับนี้ก่อนครับ เอ้า มันสุดได้แค่นี้ครับ แปลว่าผมจะต้องค่อยๆ มาทีละขั้นทีละขั้นด้วยตัวเอง โอเค ไม่ใช่แบบขึ้นไปตรงนั้นเลย แต่คือต้องมาขึ้นตั้งแต่ท้ายสุดอย่างนี้เลยเหรอ โอ้โห งานหยาบอยู่ ฮึบ โอเค ทันอยู่ ถึงอยู่ ดึงไปทางนู้นไม่ได้ต้องดึงกลับมาทางนี้ โอเค หลบก่อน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  มุย มาได้แล้ว
Olai moi. Pamaki.
โอเคพุ่งตัว ไปเร็วๆไปเร็วๆ แม่งเอ๋ยสถานการณ์บีบคั้นเย้ย ไปซะไปเร็วยานไปเถอะ โอเค ไปต่อกันครับ รอดแล้ว มุยแบบโอ้โหพอผ่านน้ำนี้ราชรถมารับ ลูกไม่สนใจว่ายน้ำบ้างเหรอลูก มาเร็ว เนี่ย
Pamaki. Kielo.
มาไปกัน โว้บรรยากาศหนังอึ้งนี่มันอะไรกัน ฮะ โว้ ไอตัวใหญ่ จะเหยียบกูปะเนี่ย โอ้ กี่ตัวเนี่ย ไอตัวนี้มันจะเป็นตัวอะไรได้วะครับคุณมันไม่ใช่ตัวจับซะด้วยซ้ำอ่ะ อะไรอ่ะ โอ้ตัวเบ้อเร่อเลย
Pamaki.
โอเคเก่งมากลูกกระโดดถึงซะด้วย
Kielo.
สูงเกือบ3 เมตรอะ
Olai.
สถานการณ์ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ ไม่ว่า ทุกที่ในดาวดวงนี้โดนบุกหมดเลยครับ ตรงนี้น่าจะกระโดดต้องกระโดดลงมาครับ ฝั่งนี้น่าจะไปไม่ได้เราต้องกระโดดเหยียบ โอเค ฝั่งไหนของเกาะแล้วเนี่ย อุ้ย ฟอสซิลอย่างใหญ่ คุณเห็นไหมเนี่ยอยู่ตรงนี้เลยอะ ใหญ่มาก มีพุ่มให้หมอบทีไรผมรีบหมอบทันทีทุกครั้งเลยระแวง มียานอีกแล้วครับ โอเค อย่าบอกนะว่าผมต้องหาช่องว่าง โอเค ผมมาหลบตรงนี้น่าจะรอดอยู่ครับ ดีที่ไม่ไป แล้วก็มาหลบตรงนี้ ฮึบ เรียบร้อยครับ เราจะไปยึด ยานเขากัน ฮึบ โอเค ยึดเลย เรียบร้อย แกเป็นของฉันแล้ว เดี๋ยวนะมันบินขึ้นฟ้าได้ไหม สูงขนาดไหนอ่ะ อ๋อระดับนี้ครับ ใช้ได้อยู่นะ มีสายครับ สายไฟอันนี้คืออะไรครับ นี่ขี่ยานโคตรแย่เลยผม ชนแม่งทุกอย่างอะ ถ้ารู้ว่ามันตัดได้เราก็ต้องตัดก่อนครับโอ้ยยานชนลานาเรียบร้อยเมื่อกี้ มุ้ย
Pamaki.
ขึ้นยานไป เชื่อมั่นในการขับยานของฉันซะ นี่เลยมุย กัดเอ้ยเก่งมากลูก อ๋อพอกัดแล้วมันจะได้เชือกปีน โอเค get แล้ว get แล้ว get แล้ว ส่วนแกมาอยู่นี่เลยก็ได้โอเค รอลานากับเจ้ายานรออยู่นั่นเลย เดี๋ยวเราค่อยตามไปครับเพราะว่าตอนแรกเราไม่มีเชือกปีนใช่ไหมสรุปเราใช้สายไฟเป็นตัวปีนเลย โอเค
Olai muy.
มุยมานี่หน่อยมาช่วยหน่อย
Pama ki. Kielo.
ยืดมัน
Olai.
มาไปกัน ทำไมตรงนี้มีใยแมงมุมครับ ใช่ใยแมงมุมไหม ใช่ไหม หรือว่าเป็นแค่ตะข่ายอะไรสักอย่างหนึ่ง แต่มันพันอยู่ตรงซากปลาวาฬด้วยฮะ โอ้มันไม่ใช่แค่ซากปลาวาฬนี่มันใหญ่มากเลยอะมัน ใหญ่อันนี้มันกระจายไปทั่วเลยครับ อย่าบอกนะว่าต้องมีสัตว์อะไรที่ตัวใหญ่กว่าปลาวาฬและกินปลาวาฬตรงเนี้ย โอ้ shit เอ๊ะอ๋อโหลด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  map โหลด อะไรอะไอพวกเครื่องจักรใช่ไหม พวกเครื่องจักรโดน เหมือนแมงมุมจับเหรอครับ อะไรกันอะ นี่คืออะไรอะ ทำไมมันใหญ่อย่างเงี้ยแล้วผมต้องทำยังไงอะ โอเคมุยรอนั่นแหละ โอ้หรือว่า ผมต้องล่ออะไรสักอย่างที่ตัวใหญ่มาจากทางนู้นครับให้มันเดินมาตรงนี้แล้วมุยต้องอยู่ด้านบนนั้นเพื่อคอยควบคุมมัน เพราะว่าหัวมันอาจจะสูงก็ได้ มันเลยมีแท่นนี้
Pamaki muy.
มโนแล้วมโนไว้ก่อนมโนไว้ก่อนคือเพราะเราผ่านน้ำได้แต่มุยผ่านน้ำไม่ได้แปลว่าด้านล่างเนี่ยไม่ใช่ที่ของมุย มุยอาจจะต้องอยู่ด้านบน และผมอาจจะต้องเอา shit not good โอ้ใช่จริงด้วยแม่งตัวใหญ่เบ้อเร่อเลย มุยได้ไหม คิว โอ้ quick time event นี่เอง คิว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 อยากกินมุยไอ้ โอเค W Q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  จงเชื่อฟัง โอ้ย แม่งเอ้ยแมงมุมกินวานจริงด้วย และแมงมุมบ้าอะไรแม่งไปล่าปลาวาฬได้วะเนี่ย โอ้ยังใหญ่เลย อย่าบอกนะนี่คือ ร่างยักษ์ของไอตัวที่เราเคยเจอทุกครั้งอะฮะ โอ้โหตัวใหญ่มาก มาเร็วมุย อ๋อนี่คือ cutscene ครับบังคับเอง เหมือนพี่เขาเพิ่งตื่น เขาหาว กลับไปนอนต่อ ดีนะที่เรามีพลังควบคุมได้ ถ้าไม่มีนะ น่าจะเป็นสภาพไม่ต่างกับยานแล้วก็ปลาวาฬตรงนี้ฮะ โอเคครับ โอ้โห อุ้ยตรงนี้ถือว่าภูเขาสูงเลยนะครับเนี่ย มุยวิ่งนำไปแล้วครับ โอ้ดวงดาวยามค่ำคืนครับ เราเดินทางผ่านมากี่วันแล้วเนี่ย แต่ที่น่าตกใจคือเรายังไม่เห็นลานากินอะไรเลยนะ อุ้ยดาวสวยอะ
I've crossed a thousand lands to find what I could stand, and all over the whole wide world. There's still so much more to hold. Will I find my way home? I've crossed this map all along. Will I find my way home? I've opened all the horizons. We will find our way home. We've crossed this map all over. We will find our way home. We've opened all the horizons. We will find our way home. We will find our way home. We will find our way home.
We have made it this far ครับ คือเรามาได้ไกลกันมากแล้ว เราใกล้ถึงไอ้เจ้าตัวยานใหญ่มาแล้วครับ ก็น่าเป้าหมายเรา เมื่อกี้ผมไม่พูดนะ เพราะว่าอยากให้ทุกคนได้นั่งฟังเพลงแล้วซึมบรรยากาศไปกับผม
Ijo.
<laughs> รับบรรยากาศของเกมไปกับผม โอเค นั่งกับมุยครับ ผ่านเส้นทางทะเลทราย เพื่อที่จะเข้าไปถึงยานใหญ่ครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมขอพัก part นี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนละกัน เอาไว้เจอกัน part หน้าครับ กับเกม Planet of Lana ครับสำหรับวันนี้ก็ต้องสวัสดีครับ
Will I find my way home? I've crossed this map all along. Will I find my way home? I've opened all the horizons.